หนุ่มขามทะเลสอวิทยาควงสาวกีฬานครนนท์คว้าแชมป์วอลเลย์บอล สิบสี่ ปี หนุ่มขามทะเลอวิทยาควงสาวกีฬานครนนท์วิทยา หก คว้าแชมป์วอลเลย์บอลยุวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ แปด ที่จังหวัดกระบี่ การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ แปด ปีที่ สามสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกเที่ยวเบียกรานจังหวัดกระบี่ โดยในรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชายโรงเรียนขามทะเลอวิทยาจังหวัดนครราชสีมาโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี สามถึงสอง เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ สิบห้าถึงเก้า หนุ่มขามทะเลอวิทยาคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ส่วนประเภททีมหญิงโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรีคว้าแชมป์ได้สำเร็จตบเอาชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองจังหวัดอ่างทอง สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ด้านรอบชิงอันดับสามประเภททีมหญิงโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อจังหวัดชลบุรีตบชนะโรงเรียนบดินทร์เซดินเรดา สิงห์สิงหสนี กรุงเทพมหานคร สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และประเภททีมชายโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมจังหวัดขอนแก่นชนะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบหก